แจ่วขมๆนะครับ ก็กินนะครับผมเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาเฮ็ดน่องลายลวกจิ้มครับผมมาทำกันเลยนี่ครับเนื้อสดๆใหม่ๆ หั่นเลยครับผม ครับ บางๆ เนื้อ แทรกเอ็นนะครับ เห็ดแจ่วฮอนกับแซ่บพี่น้อง แต่วันนี้เขาสิลวกจิ้มนะครับผม แจ่วดีแจ่วเพียขมๆครับ นี่เนื้อ สุดยอด เห็นไหมครับ นี่ สุดยอดเลย กินกับข้าวเหนียวห่อนๆนะครับผม กับผักต่างๆนะครับ รอติดตามครับ นี่ครับพี่น้อง บ่บางกันได้นะครับผม ตามความชอบเลยครับผม นี่ เริ่มหั่นยากแล้วพี่น้องเพราะว่ามันสุดแล้วครับ เอาแค่นี้พอ นี่ สุดยอด เฮาก็หั่นเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาสิไปลวกนะครับผมต่อไปครับผม ใส่นี่ครับ รากผักชี แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ รอติดตามครับผมแซ่บแน่นอนมื้อนี้ครับผม ต่อไปก็มาลวกเนื้อนะครับผม ใส่เกลือเล็กน้อย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี ใส่ลงไป ต้มให้เครื่องหอมนะครับ เนื้อ เขาจะลวกสุกหรือว่าลวกพ่อเพิ่มนี่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ อ้าวหอมแล้ว เนื้อลงไปเลย น่องลายเรา แซ่บพี่น้องนี่ มาติดตามกัน เมนูนี้ กินสุกๆ นี่ครับพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ปิดไฟ ต้มเพียนะครับผมเอาเห็ดแจ่วครับ ลงไปเลย นี่ แบบนี้ สุดยอดพี่น้อง ต่อไปเอาเห็ดแจ่วนะครับผม พริกป่น ตามชอบนะครับ ใส่ไป1ช้อน1ช้อนครึ่ง ตามด้วย แป้งนัว ตามชอบพี่น้อง ทำนี่ แล้วก็ ข้าวคั่ว ลงไป แล้วก็ น้ำปลา1ช้อน ลงไป แล้วก็ ดีของแท้พี่น้อง มักขมหลายกับใส่หลายครับ พอ เพียเขาก็ขมแล้วนะครับผม แล้วก็คน ชิมรส ขมแซ่บ ต้นหอมผักชี ใส่ลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม น่องลายลวกจิ้มเฮ้ากะเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมีแจ่วนะครับนี่ แจ่วขมๆนะครับ แล้วก็กินนะครับผมเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เป็นแซ่บครับ มากินกันครับผม ลุยเลย